น้อง น้องแหม น้องยังมาใส่กิบหนารักแท้น้อง น้อง อุ้ยน้องเล่นกับพี่เหรอ อุ้ยน้องน่ารักจังเลย น้องยิ้มด้วยวันนี้น้องอารมณ์ดีเลย น้องลมดีเหรอลูกวันนี้
วิตามิน
ทำไมวันนี้น้องลมดีจังเลยครับ ทำไมน้องลมดีเหรอลูกวันนี้ลมดีจังเลย ทำไมลมดีจังเลยวันนี้อารมณ์ดีจังเลย อารมณ์ดีจังเลยครับผม น้องก็เอื้อยยังมาโตซ้ำกันแท้ น้องก็เอื้อยยังมาโตซ้ำกันแท้
ได้ไปเป็น
โอ้ย
ใครดูดบุหรี่อะ
มาน้องมาช่วยแต่ น้องมาช่วยแต่ลูก โอ้ยได้ลูกสาวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกไหนพี่ไอ้
ได้ลูกสาวเอามาช่วยแต่ เอาน้องมาช่วยแต่ น้องทำไมน้องสวยจังลูก น้องชอบเหลี่ยมๆน้องชอบดีลูกประคำ น้องน้องสวยจังเลย น้องอย่าไปซาวนะลูกเดี๋ยวมันจะเผ็ดนะน้องอย่าไปซาวนะอย่าไปซาวนะ มันจะเผ็ดนะ น้องหันมานี่น้องหันมานี่น้องหันมาหาป้า เออสวยจังเลย อาจารย์เอามาสวยเถอะ น้องมาคือเถอะน้อง น้อง น้องครับน้อง จับผิดเด็ก น้อง น้อง ทำไมน้องสวยจังเลย มาสวยจังเลยเอามาสวยจังเลย
ไม่มีค่ะเขามีแต่ทองเยาวราช
น้องสวยจังเลย
ทองสามฤดูฤดูแรกฤดูแรกเป็นยังไงคะ
กินข้าวหรือยังคะ
ฤดูที่สอง
น้องสวยจังเลยฟันน้องขึ้นสองซี่นั่นน่ะ น้องก็คือแต่น้องกันแล้วน้องก็คือแต่น้องอ่ะ น้องขัดขัดฟันฟันน้องขึ้นสองซี่ ใช่แต่น้องไม่เล่นน้องไม่ชอบ น้องชอบอันนี้ อันนี้มันอ่อนกว่าอันนั้นมัน อันนั้นมันแข็งไงน้องก็เลยไม่ชอบ มันอันนี้นะน้องชอบอันนี้มากกว่า
ไอไอไอหันมาวันนี้
น้อง
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ สวยจังเลย เอา ผ่านเนาะ
น้อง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 
ใช่ใช่ใช่
น้อง
เห็นเห็นผู้ใหญ่ด้วยเห็นผู้ใหญ่เห็นกำนันด้วย
น้องน้องน้อง น้อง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  อุ้ยตันตันตันอุ้ยตันตันตัน
เฮ้ย มีคนมา
คุณได้ลูกสาว คุณได้ลูกสาวนะ ดีใจด้วยนะคุณได้ลูกสาวนะ พี่พี่จิ๋วอยากมีน้องเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
เออทำไมอ่ะ
ผู้ชายโอ้
เอาเหรอ
เอาเหรอเอ้าผู้หญิงแล้วเหรอโอ
เอาผู้หญิงจริงอ่ะ
้ เอาเหรอโอ้ยเสียดายจังเลย จิ๋วเลยไม่อด จิ๋วเลยไม่มีน้องเป็นผู้ชายเลยเอาไปคันไปหาพี่ไอายไปไปไปเร็ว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 คันไปคันไปคันไปคนเก่งเลย เอาเอาไม้ไปซาวดูแล้วใช่ไหมลูก ก็เป็นผู้หญิงอีกแล้ว เอ้ยแต่แต่ว่า
เอา มันพ่อพ่อเสียนได้หรอบอก พ่อพ่อเสียนอันเสียนได้หรอบอก
เอาคานไปหาพี่ไอายเลยลูกคานไป เร็วเร็วเร็ว ดึงดึงชึงแล้วมาตึงดึงชึงดึงดึงชึง
คุณได้ลูกสาว
อึ๊บ อึ๊บสู่เขาเบตันสู่เขา สู่เขาเร็วสู่เขาเร็วลูก เร็วเร็วเร็วตั้งใจตั้งใจฮึบฮึบพับขึ้นเร็วตั้งใจเร็ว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  ตั้งใจอึ๊บอึ๊บเอาไม้เอาเร็ว อึ๊บ เออตั้งเขาขึ้นก่อนเออได้แล้วได้แล้วไปเร็วไปข้านไปหนึ่งขึ้นพี่ไอายนะเร็วๆไปอึ๊บไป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 เฮ้ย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 
แล้วมันเป็นการเป็นงานยังไงตอนนี้
โอ้ย รุ่น
น้องอย่าเพิ่งต่อย
น้องน้องสู้น้องน้องสู้ น้อง
น้องน้องมา
ตายแล้วน้องก็เอื่อย
โอ้
น้องสู้น้องมานะ น้อง น้อง
สวยไหม น้องสวย
น้องสู้แล้วน้องสู้แล้วอ่ะน้องมาตั้งลำน้องมาตั้งลำตรงนี้อ่ะน้องมาตั้งท่าตรงนี้ไปหาพี่ไอนะอ่ะไป อ่ะน้องตั้งท่าอ่ะน้องไป น้องสู้สู้หน่อยน้องน้องสู้หน่อยสู้ไปน้องไป ไปน้องไปน้องไปแล้วน้อง
เอาสิ ไม่ทันนะ
น้องไปน้อง โอ้ยน้องแหม่ น้องนู้นพี่ไออยู่นู่นไปน้องไปน้องไปน้องไปแล้วน้อง ไป
น้องไม่ผ่านเลยนะ
ไปแล้วน้องไปแล้วไปน้องไปน้องน้อง น้องเซนะ
น้องสีมา
น้องน้องทำไมน้องเซ น้องไปไปน้องสู้เขาน้องน้องเร็ว ไปเร็วน้องเร็วเร็วเร็ว
ไปเห็นอยู่ข้างหน้า
เอาหมู่บ้านเนี่ยคานในต่างลายนี่เอาจิ๋วเมื่อวานน้องคานได้เลยนะน่ะ
อายุข้างหน้าไหม ไม่ เมื่อวานนี้ลุกขึ้นนั่งเมื่อวานลุกขึ้นนั่งเองตา
น้องไปเร็วน้องไป
ตอนดึก
ไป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 เร็วน้องไปไปไป
เออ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 
ไปน้อง
ต่อมานี่ไหมคะ เมื่อกี้ต่อมาเดินมานี่ไหมไม่มา
มา ดี
ก็จาก
ใช่ปะ
เขาบอกว่าเขาจะเล่น
ป้าก็เลยบอกว่า
ไอ้ต่อ
ป้าเลยป้าเลยบอกว่าอย่ามาเล่นกับลูกป้าป้าเลยบอก น้องไปน้อง
เขาเล่นกับน้อง
น้องไปแล้ว น้องสู้หน่อย น้องสู้ไปน้องไปน้อง ได้ลูกสาว
ก็ไม่เอามือปัดออกเลย
น้องไปน้องน้อง น้องเร็วน้องขี้อื้อเหรอ น้องอื้อเหรอ น้องไปน้องไป
น้องไม่ผ่านแล้ว
น้องเร็วน้อง เอาน้องคานนี่น้องน้องเนี่ยน้องเนี่ยคานนี่น้อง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 เนี่ยน้องนี่น้องนี่ น้องคานนี่น้องเนี่ย ไปน้องน้องไปเร็วน้อง โอ้ยน้องไม่สู้เลย
ผมว่าลูกนางเอก โอ้เริ่มเก่งแล้วเว้ย
กินซาลาเปา
กินไหม
กินบักหลายเลย
น้อง
จะกินทุกอย่างไม่ได้นะน้อง
น้องจะกินทุกอย่างไม่ได้นะ
น้องจะใส่เหรอ
น้องจะกินทุกอย่างไม่ได้นะ น้องน้องได้ลูกสาว
ตามหาต่อเหรอ ตามหาต่อเหรอ ตามหาต่อ
น้องมากิน
ไม่ค่ะแม่แหละก้อน
ฟันฟัน
ฝันลูกไม่บอกว่าน้องโบ
อย่าอย่าไม่อยู่
ทำไมของป้าอ้วนยาวจังเลย
พูดว่าจะตัดคิ้วอยู่แล้วอ่ะ
ปากคันฟันจิ๋วปากกะอยากกัดจิ๋วเลย
มันทำผมยากป้า
น้องไปแล้วน้อง น้องไปแล้ว น้องไปหาพี่จิ๋วแล้ว น้องไปน้องไปน้อง
โอ้
น้องไปน้องไป
แต่ไม่ได้ผม
ไปน้องไปไปไป
เก่งปะ
ไปเลยน้องเร็ว